โอ้โห ติดกันเป็นตังเมเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ รวมไปถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษาท่านที่พักอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์คอนโดนะครับ ใครอยากไปกินหมูกระทะบ้าง ยกมือขึ้น <laughs> ผม คือ จำไม่ได้แล้วว่าเคยกินหมูกระทะครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ 1 กินไม่คุ้ม ภรรยาเป็นคนตัวเล็กกินไม่คุ้มเลย199ก็กินไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ ไปกินคนเดียวมันรู้สึกแปลกๆไหมใครอยู่บ้านคนเดียวบ้างแล้วไปกินหมูกระทะนั่งกินคนเดียวมันรู้สึกแปลกๆเนาะ เราเคยเห็น หมูที่เขาหมักขายตามตลาดนัดไหมนะครับ หมูหมักต่างๆจะเป็นส่วนสามชั้นสไลด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ยทำไมเราไม่ซื้อมาทำกินที่บ้านเองอะไหนๆเราก็มีหม้อทอดแล้วบางคนอยากกินแต่ไม่มีเวลานะครับ ไม่อยากจะไปนั่งร้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ดูเคอะๆเขินๆเนาะนะครับ ก็เลยแบบว่า เมื่อกี้ไปCP Fresh Mart ใกล้ๆบ้านนะครับ มันมีแบบหมูหมักน้ำมันงาอะไรอย่างเงี้ยมันมีงาดำงาขาวมีสันคออะไรหมัก ผมก็เลยซื้อหมูเนี่ยหมูธรรมดานั่นนะที่เขาหมักเรียบร้อยมาเนี่ย ก็เลยจะเอามาย่างในหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วเราก็ซื้อ น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มธรรมดาเนี่ยน้ำจิ้มที่กินกับสุกี้เนี่ยมาไว้ นะครับ อันนี้ก็เป็นผักของโครงการหลวง เวลาผมไปรับแฟนนะครับ ผมก็จะซื้อ ไว้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆที่จอดรถนะครับ ก็ซื้อมาไว้ในตู้เย็น หมายความว่าผมกำลังจะพูดว่า เราซื้อมาไว้ในตู้เย็นเนี่ยเวลาเราอยากกินเราก็สามารถทำกินเองที่บ้านได้ง่าย ๆเลยนะครับ ไม่ต้องแบบออกไปที่ร้านอะไรเงี้ยเสี่ยงเรื่องโรคต่างๆด้วยเนาะวันนี้ก็เลยลองมาทำง่ายๆลองมาย่างกันดีกว่ามันจะโอเคปะ นี่ก็คือหมู หมักน้ำมันงาที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะอันนี้ผมซื้อมา3 ขีดครึ่งราคา50 บาทนะครับ อันนี้ก็ น้ำจิ้มสุกี้36 บาทขวดละ36 บาทนะ330 กรัม ตา CP ใครชอบพันท้ายใครชอบอะไรยี่ห้ออะไรก็ซื้อมาติดตู้เย็นมาเถอะส่วนอันนี้เป็นผักโครงการหลวง นะครับอันนี้35 บาทซื้อ1แถม1อ่ะเห็นไหมใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แต่รู้สึกกินแล้วรู้สึกปลอดภัยเพราะว่า ปลอดสารเคมีเนาะก็ซื้อมาติดตู้เย็นไว้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ใน ตัวช่วยอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นถาดที่ซื้อมาจากร้าน DIY เหมือนกับว่าเขาใช้ทำขนมเค้กอะนะครับผมก็ชอบเอาไว้ย่าง อะไรต่างๆเนี่ยก็คือเวลามันย่างมันก็ติดเหมือนกันแหละแต่ว่ามันล้างง่าย มันล้างสะดวก โดยเฉพาะเมนูไข่นะครับโหล้างที อ่ะ ใครจะย่างหมดก็ได้นะหรือว่าไม่หมด ก็แล้วแต่นะครับผมจะลองย่างดูว่ามันจะ ได้เยอะไหมจะเอาพยายามเยอะๆขี้เกียจทำหลายรอบเอาจริงๆ3 ขีดนะอันนี้นะครับ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวเผื่อมันหด เผลอๆก็เต็มเนี่ยแหละเนาะ ที่จริงเราจะใส่ในตะแกรงเลยก็ได้นะครับอันนั้นผมว่าน่าจะสุกกว่า ที่ผมทำเนี่ย เพราะว่าตะแกรงของหม้อทอดไร้น้ำมันมันจะมีรูด้วยมันจะแบบสุกด้านใต้ด้วยอันนี้อาจจะสุกด้านบนและอาจจะต้องเอามาคนอีกรอบหนึ่งนะ เต็มอัตราเลยเนี่ย ประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยว จะเอาตะแกรงออกมาก่อน เนี่ยเห็นไหมถ้าใครจะใส่ในตะแกรงไปเลยก็ได้นะเพราะว่ามันมีรูเวลาลมร้อนพัดเนี่ยมันก็จะทำให้ด้านล่างสุกได้ด้วยแต่ด้วยความขี้เกียจของผมผมใส่อย่างนี้ <laughs> อันนี้ถ้าใครไม่ชอบใจเนี่ยก็ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับประมาณนี้เห็นชัดนะโอ้นี่หมู น่ากินโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในหม้อทอดครับ โอเค ผมไม่อยากให้มันไหม้นะผมจะใช้ไฟ180องศานะครับ ปึ๊บ เอาสัก10นาทีก่อนนะครับถ้าไม่สุกเดี๋ยวกลับด้านทำต่อเนาะอันนี้ลองแค่นี้ก่อน ผ่านไป10นาที โอ้โห ติดกันเป็นตังเมเลยครับ อู้แล้วมันมีน้ำไหลออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมขอเอา น้ำไปเทก่อนเนาะอันนี้ยังไม่สุกหรอก เดี๋ยวเราต้องกลับด้านก่อน อันนี้ไปเทน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยมันด้านล่างมันยัง ที่จริงอ่ะ มันก็สุกแล้วแหละเนี่ยเห็นไหม เท่าที่ผมดูนะ ผมว่ามันก็สุกใช้ได้เลยนะที่จริง เดี๋ยวเพื่อความแน่ใจเดี๋ยวผมจะเอาอีกสัก ประมาณ3นาทีนะครับ กลับด้านมัน เพื่อความสบายใจ กลับด้านมานิดหน่อย โอเค เพื่อความชัวร์นะจะใช้เวลาเท่าเดิมนะอุณหภูมิเท่าเดิมโทษทีนะครับ แต่เวลาเอาแค่3 นาทีก็พอ ผ่านไปอีก3 นาทีนะครับ โอเค สุกชัวร์อันเนี้ย ไปเอาไปใส่จาน อันนี้ก็เตรียมจานไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ วางอย่างเดียว นี่คือหมูหมัก50 บาทนะ น้ำจิ้มใช้นิดเดียว ส่วน ผักก็ยังเหลืออยู่นะครับอันนี้คือมื้อหนึ่งของผมนะ เดี๋ยวเราไปชิมให้ดูนะครับ เรียบร้อย หมูกระทะแบบบ้านๆกระทะไร้น้ำมันด้วย <laughs> นะครับ เดี๋ยว ลอง ชิมให้ดูหมูที่เขาหมักมันโอเคไหม มันก็ร้อนอยู่นะ ร้อนอากาศมันร้อน หมูหมักที่ผมไปซื้อมานี่นะมันนุ่มมากเลยอ่ะ อร่อยเลยครับ รู้งี้ซื้อมาทำตั้งนานแล้ว ถ้ามันนุ่มขนาดนี้นะ หมักเองยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะ ง่ายมีหลายรสมีหลายแบบ เขาเรียกอะไรอะมีหลายส่วนนะไม่ว่าจะเป็น3ชั้นเขาก็เอามาหมักนะ คือเขาหมักให้เราหลายชั่วโมงแล้วเราไม่ต้องมาหมักเองแค่มาใส่ในหม้อทอดเนาะลองไปทำดูครับใครอยู่หออยู่คอนโดสะดวกมากๆเลยนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยวันนี้ ไปแล้วครับหิวอร่อยด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ